สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านก็กลับมาพบกับช่อง PLODNEE อีกครั้งนะครับวันนี้ก็มีข่าวดีความคืบหน้านะครับการเพิ่มเงินให้กับกลุ่มเปราะบางนะครับไม่ว่าจะเป็นผู้สูงอายุเด็กผู้พิการแล้วก็สตรีกันนะครับต้องบอกว่าหลังจากที่มีกลุ่มของผู้สูงอายุนะครับได้ไปทวงถามกับพม.ว่าเมื่อไหร่นะครับจะเพิ่มเงินให้กับผู้สูงอายุทางพม.เองก็ได้แจ้งว่าวันที่ 22 เมษายนที่ผ่านมาจะมีการประชุมเพื่ออนุมัตินะครับแต่หลังจากนั้นก็ยังไม่มีความชัดเจนว่าผลการประชุมนะครับจะเป็นอย่างไรแต่ล่าสุดนะครับเป็นข่าวดีมากเลยทีเดียวโดยทางเพจบำนาญแห่งชาตินะครับได้แจ้งความคืบหน้าของเรื่องดังกล่าวนะครับในที่ประชุมที่มีท่านรัฐมนตรีธรรมนัสพรหมเผ่าเป็นประธานนะครับซึ่งได้มาประชุมแทนนะครับท่านภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกนะครับได้เห็นชอบในเรื่องดังกล่าวแล้วก็ท่านธรรมนัสก็ได้อนุมัติเป็นที่เรียบร้อยและให้ทางพม.นะครับดำเนินตามขั้นตอนต่อไปส่งให้ครม.พิจารณาเพื่ออนุมัติงบประมาณอีกครั้งนะครับซึ่งต้องบอกว่ากลุ่มเปราะบางในส่วนของผู้สูงอายุและผู้พิการนะครับจะมีการปรับเพิ่มเป็น 1,000 บาททั่วหน้าทุกคนเด็กก็จะเป็นแบบทั่วหน้าเช่นกันนะครับที่สำคัญในส่วนของผู้หญิงนะครับที่ตั้งครรภ์ก็มีลุ้นนะครับที่จะได้รับเงินอุดหนุนจากทางรัฐบาลถึงเดือนละ 3,000 บาทจนคลอดเลยทีเดียวนะครับก็เดี๋ยวเราไปดูในรายละเอียดกันนะครับว่าจะเพิ่มเงิน 1,000 บาทในครั้งนี้จะได้รับเงินกันเมื่อไหร่นะครับ แต่ก่อนที่จะไปรับชมคลิปก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับหากท่านชอบคลิปนี้หรือคิดว่าคลิปมีประโยชน์นะครับก็ช่วยฝากกดไลค์กดแชร์ให้ถึง 1,000 ไลค์นะครับท่านอื่นจะได้รับชมคลิปข่าวสารที่เป็นประโยชน์นี้ด้วยนะครับรับชมแล้วนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรเห็นด้วยกับเรื่องนี้หรือไม่นะครับก็มาคอมเมนต์กันได้เลยนะครับ ข่าวดีรัฐมนตรีธรรมนัสจัดให้เคาะเพิ่มเบี้ยสูงวัยพิการ 1,000 บาททุกคนเด็กได้ทั่วหน้าคนท้องมีลุ้นได้เงิน 3,000 ต่อเดือนจนคลอดนะครับก็ติดตามกันมานานแล้วนะครับสำหรับการเพิ่มเงินให้กับผู้สูงอายุเป็นแบบทั่วหน้านะครับหลังจากที่พม.นะครับได้แจ้งว่ามีการเสนอเพิ่มเงินในครั้งนี้จะมีการนำเข้าประชุมนะครับในวันที่ 22 เมษายนที่ผ่านมาเพื่ออนุมัตินะครับแต่หลังจากนั้นก็เงียบเลยนะครับไม่มีความชัดเจนแต่ล่าสุดก็เป็นข่าวดีเมื่อทางเพจบำนาญแห่งชาตินะครับได้แจ้งความคืบหน้าเรื่องดังกล่าวว่านะครับที่ประชุมได้มีการเคาะแจกเบี้ยผู้สูงวัยนะครับเป็น 1,000 บาททั่วหน้าทุกคนแล้วในวันที่ 30 เมษายนที่ผ่านมาและยังมีกลุ่มเปราะบางอื่นๆนะครับได้รับการดูแลแล้วก็ได้สวัสดิการเพิ่มเติมนะครับเช่นกลุ่มของเด็กจะมีการแจกทุกคนนะครับที่อายุ 0-6 ปี และที่สำคัญนะครับในส่วนของคนท้องนะครับอาจจะได้รับเงินสนับสนุนจากรัฐบาลถึงเดือนละ 3,000 บาทจนกว่าจะคลอดอีกด้วยนะครับ โดยทางเพจบำนาญแห่งชาตินะครับได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้นะครับเคาะแล้วเพิ่มเบี้ยยังชีพ 1,000 บาทตามมติคณะกรรมการแก้ไขปัญหาของกระบวนการประชาชนเพื่อสังคมที่เป็นธรรมเมื่อวันที่ 30 เมษายนที่ผ่านมาแหล่งข่าวนะครับแจ้งว่ามีท่านรัฐมนตรีธรรมนัสพรหมเผ่าเป็นประธานคณะกรรมการแก้ไขปัญหาเข้าร่วมประชุมแทนท่านภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีนะครับ โดยมีมติให้กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์หรือพม.
ทำเรื่องเสนอครม.ตามมติคณะอนุกรรมการขับเคลื่อนสวัสดิการโดยรัฐซึ่งมีรายละเอียดดังต่อไปนี้นะครับ ข้อที่1นะครับสวัสดิการเด็กและเยาวชนนะครับจะเป็นเงินอุดหนุนเด็ก 0-6 ปีนะครับจำนวน600 บาทต่อคนต่อเดือนแบบถ้วนหน้านะครับเริ่มต้นปีงบประมาณ 2568 สำหรับเงินถ้วนหน้าของเด็กนะครับจะชี้แจงไว้อีกนิดนึงนะครับจะไม่มีการเพิ่มนะครับเหมือนของผู้สูงอายุและก็ผู้พิการนะครับตอนนี้เด็กที่ได้รับเงินอุดหนุนนะครับจะมีอยู่ประมาณ2ล้านกว่าคนนะครับแต่ว่าต่อไปนี้นะครับเด็กที่อายุ 0-6 ปีจะได้รับเงินอุดหนุนทุกคนนั่นเองนะครับแต่ว่าจะไม่มีการปรับเพิ่มเป็น 1,000 บาทนะครับ ต่อไปนะครับข้อที่2นี้นะครับสำคัญกับผู้สูงอายุมากเลยทีเดียวก็เฮได้เลยนะครับ ข้อ2นะครับระบบบำนาญเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ 1,000 บาทต่อคนต่อเดือนแบบถ้วนหน้านะครับ ซึ่งเงินถ้วนหน้านี้นะครับใครที่อายุ 60 ปีลงทะเบียนแล้วนะครับจะได้รับทุกคนนะครับคนละ 1,000 บาทแล้วนะครับส่วนแบบเดิมนะครับแบบขั้นบันไดรัฐบาลก็จะยกเลิกไปเลยนะครับไม่แจกแล้วเพราะว่าสร้างความเหลื่อมล้ำนะครับได้เงินไม่เท่ากันซึ่งบางคนก็ได้600บ้าง700บ้าง800บ้างต่อไปนี้นะครับก็จะได้รับคนละ 1,000 บาทถ้วนหน้าทุกคนนั่นเองนะครับ แต่ก็ยังมีคำถามนะครับที่ผู้สูงอายุหลายท่านอยากจะทราบนะครับว่าจะได้เงินเพิ่มกันเมื่อไหร่นะครับซึ่งทางที่ประชุมนะครับก็กำหนดน่าจะชัดเจนแล้วนะครับก็คือปีงบประมาณ 2568 นะครับหรือประมาณเดือนตุลาคมนั่นเองนะครับก็มีลุ้นนะครับที่จะเพิ่มให้ในปีนี้เลยนะครับและต่อไปนะครับกลุ่มของผู้พิการและก็สตรีนะครับจะมีสวัสดิการจากรัฐบาลด้วยเช่นกันนะครับ โดยข้อ3นะครับสิทธิทางสังคมพหุวัฒนธรรมประชากรกลุ่มเฉพาะนะครับ กลุ่มที่1นะครับจะเป็นในส่วนของผู้พิการนะครับจะมีการปรับเพิ่มเบี้ยคนพิการนะครับให้กับผู้พิการที่มีบัตรประจำตัวคนพิการทุกคนนะครับจำนวน 1,000 บาทต่อคนต่อเดือนแล้วก็การจัดทำคำนิยามร่วมนะครับคนพิการและประเภทความพิการนะครับ ก็เช่นเดียวกันนะครับในส่วนของผู้พิการนั้นก็รับกันอยู่ตอนนี้ไม่เท่ากันนะครับรับ800แล้วก็ 1,000 บาทต่อไปนี้รัฐบาลก็จะแจกคนพิการเป็นเดือนละ 1,000 บาทเท่ากันทุกคนนะครับไม่ต้องแจกแบบขั้นบันไดแล้วนะครับ แล้วก็2นะครับการเพิ่มค่าตอบแทนให้แก่ผู้ช่วยคนพิการนะครับจากเดิม50 บาทต่อชั่วโมงก็จะปรับเป็น100 บาทต่อชั่วโมงนะครับเช่นเดียวกันรวมไปถึงพวกข้าวของเครื่องใช้ต่างๆก็จะมีการจัดบริการกายอุปกรณ์คนพิการให้คณะทำงานด้านสุขภาพภายใต้คณะทำงานสวัสดิการโดยรัฐพิจารณาดำเนินการนะครับ และที่สำคัญนะครับสำหรับคนท้องนั้นก็มีลุ้นนะครับจะได้รับเงินอุดหนุนจากรัฐบาลเช่นกันถึงเดือนละ 3,000 บาทจนกว่าจะคลอดนะครับแต่จะมีรายละเอียดนิดนึงนะครับโดยมีรายละเอียดดังนี้ 4. เงินอุดหนุนสตรีมีครรภ์นะครับวงเล็บอายุครรภ์ตั้งแต่ 5 เดือนจนถึงคลอด 3,000 บาทต่อคนต่อเดือนนะครับแบบถ้วนหน้า ก็สำหรับคนท้องนะครับต่อไปก็มีลุ้นนะครับที่จะได้รับเงินอุดหนุนจากรัฐบาลเป็นสวัสดิการนะครับโดยรัฐบาลจะแจกเงินคนละ 3,000 บาทต่อเดือนจนกว่าจะคลอดแต่อายุครรภ์นะครับจะต้อง 5 เดือนขึ้นไปจนถึงคลอดนะครับส่วนมากก็ไม่น่าจะเกิน 9 เดือนนะครับซึ่งหากโครงการนี้อนุมัตินะครับจะได้รับเงินสนับสนุนต่อคนก็ประมาณ 9,000 ถึง 12,000 บาทเลยทีเดียวนะครับสำหรับแอดมินนะครับโครงการนี้คิดว่าเป็นโครงการที่ดีนะครับเพราะว่าสำหรับคนที่มีเงินเดือนมีประกันสังคมเขาจะมีเงินชดเชยอยู่แล้วนะครับแต่ว่าสำหรับคนที่ไม่มีเงินเดือนถ้าไม่ได้ทำงานหรือไม่ได้ไปค้าขายนะครับก็จะขาดรายได้รัฐบาลน่าจะมองตรงจุดนี้นะครับโครงการนี้ก็น่าสนใจเลยทีเดียวซึ่งถ้าหากอนุมัตินะครับก็จะได้รับเงินตั้งแต่ 9,000 ไปจนถึง 12,000 บาทเลยทีเดียวนะครับและข้อ 5 ข้อสุดท้ายนะครับเงินอุดหนุนสวัสดิการประจำเดือนสตรีหรือผ้าอนามัยนะครับก็จะมอบเงินให้ประมาณ200 บาทต่อเดือนนะครับอย่างไรก็ตามนะครับทางพม.ต้องนำเสนอเรื่องให้ครม.พิจารณาเพื่ออนุมัติงบประมาณต่อไปนะครับก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรแล้วนะครับก็น่าจะได้เงินกันแน่นอนนะครับก็มีลุ้นที่จะได้ปี 2567 นี้เลยนะครับ รัฐมนตรีธรรมนัสจัดให้นะครับเคาะแล้วแจกเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุและผู้พิการเป็น 1,000 บาทถ้วนหน้านะครับเงินอุดหนุนเด็กถ้วนหน้าทุกคนคนท้องครรภ์ 5 เดือนขึ้นไปจนคลอดรับเดือนละ 3,000 บาทโดยเพจบำนาญแห่งชาติได้แจ้งว่าที่ประชุมเคาะอนุมัติแล้วนะครับเตรียมเสนอครม.เคาะแจกซึ่งเบื้องต้นนะครับจะเพิ่มเงินให้ผู้สูงอายุและผู้พิการ 1,000 ในปีงบประมาณ 2568 นะครับหรือคาดว่าจะเป็นเดือนตุลาคม 2567 นี้นะครับยังไงก็อยากให้เพิ่มเงินผู้สูงอายุโดยเร็วที่สุดนะครับจะได้ไม่ต้องรอนานกันไปกว่านี้ก็อยากรับชมรายละเอียดทั้งหมดนะครับก็ติดตามต่อได้นะครับในช่องทาง YouTube PLODNEE แล้วก็ทางแฟนเพจแชร์ข่าวสวัสดิการนะครับสุดท้ายนี้นะครับก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดข่าวสารการเยียวยาจากทางช่องของเรานะครับสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับสวัสดีครับ